อยู่ในเหตุ
อืม
ได้ยินเสียงฟ้าผ่า กลัวมากเลย ร้อน โอ้ย
หนึ่งสองสามไปเลย
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้เกรงใจปลาเลยอะ มาแล้ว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 
ปลานันไปตรงนั้น
แอลฟาก็โยนไปไกลๆสิครับไปไกลๆนู่นเลยอย่างนู้น
โยนตรงนี้เหรอ
มันกระเด็นหมดแล้ว เอาอีกเอาอีกได้ขนมปังมี นี่เอาไป นั่นกินไปด้วยอีก
อ้าว
อร่อยไหมนะ
อร่อยมากโอ้โห
โยนไปทางนู้น อัลฟาลองโยนไปไกลๆสิ โยนไปไกลๆสิมันจะมีไหม ไกลๆ
โอ้ไม่ไกลเลย
ได้นั่นไงมันลุมกินแล้วนะเห็นไหม
เพราะว่าเคยแก่มาก่อน แต่ว่ามันแก่ยากนิดหน่อย
ได้เว้ยได้แล้ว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 
เดี๋ยวปมอยู่ ตรงนี้ไปผิด ตรงนี้
เย้ กระสอบไปไกลๆอย่างนี้นะ ขว้างไปไกลๆอย่างนี้
ให้หมดเลยเหรอ
ไม่เอาครึ่งหนึ่งพอ
ก็ว่าจับครึ่ง
ระวังตกนะดีๆนะ
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกเห็นปะเห็นหะเห็นหนวดมันไหม
เห็นหนวด มันพุ่ง
แต่นะพลอยไม่รู้ว่าปลาลายๆนี่คือปลาอะไรเหมือนกัน นั่นไงปลาดุก
เดี๋ยวแกะขนมปังให้ว่าด้วย
มันมีตัวใหญ่ด้วยนะ
แกะขนมปัง
ได้ไหมดูนะ ดูพี่เขาเก็บนะเขาจะทำได้ไหมดูนะ
เขาจะเอาตรงในนั้นไปใส่ตรงนี้
เออนั่นแหละลองดู เขาจะทำได้ไหมดูนะ เป้าหมายคือลูกบอลลูกนี้ แล้วนี่เขาก็จะเก็บลูกบอล
ไม่ถึง
ถึงเห็นไหม
มันไม่โดน
ปึ๊บ
เอาก็แล้ว
ปึ๊บโอ้โห เฮ้ยยะ เป็นไงล่ะ
โอ้ยเดินมันท่อ เคยตกน้ำไม่เดียวกันเยอะ ตอนเย็นมัน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมันมีแดงติดแดง
ทำอะไรเนี่ย อัลฟากำลังทำอะไรอยู่ครับ เล่นอะไรครับ
แปะ
มันไม่อุ้ย เราออกไปเล่นข้างนอกถนน อุ้ย
สุดยอดไปเลย
ถูกใจเขาแหละ
เหมือนประตูเล็งไม่ถูก ใส่ขา
อย่า มันไม่โดนมันไม่ได้มันไม่ได้ขว้างกับพื้น <laughs>
แล้วถ้านั่งทับอันนี้ล่ะ
ได้ลองดิ
เดี๋ยวเอาไปใส่รองเท้าก่อน
ถูกใจเขาแหละ
แม่พลอย
อะ
ยกเท้า ข้างหนึ่งยกเท้าก่อน โอเคยกเท้า เหยียบ เฮ้ย
กระทืบดิ อีกอันหนึ่งกระทืบ โหมันฟอ กระทืบกระทืบ มันเป็นหลุมแมวฟ้ามันจะไปกระทืบยังไงได้ล่ะนะตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้เลย
ถูกใจเขาแหละ
เดี๋ยวเจอตรงนี้
หุยเหม็นเลยอัลฟา
อะไรเหม็นนะ
เฮีย โอ้เหม็น
แล้วก็เล่นอยู่นี่
เออเอา
โอ้ยดู
แย่ เอาใหม่ เสียวฟัน
ทำไมอ่ะ เดี๋ยว เอาโทรศัพท์วางแล้วทำดีกว่า
นี่ของเล่นอัลฟาที่อัลฟาชอบ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ่ะเอาไปเล่น ไหนดูดิดูกระเทียมหน่อย ไหนดูอันนี้หน่อย มีกี่สี
มีประมาณ
สามสีโอ้โห รุนแรงจังเลย อุ้ย
แค่หล่น
แค่นี้เดียวก็ไปแล้วอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ อะ
ฟ้าทำอะไรเนี่ย
นวดเท้า
ฟ้า bye bye คลิปให้นะพ่อหน่อย
ฮะ
bye bye see you เร็ว bye bye หน่อยเร็ว bye bye ใน YouTube ให้หน่อยเร็ว bye bye ครับหน่อยเร็ว bye bye <laughs> ไม่สนใจเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Ploy Sra Channel ด้วยนะคะ